บอกเลยว่าคันนี้ครบเครื่องพิเศษครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 99,000 ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมพบกับปาร์คคนเดิมที่ Perfect Car ซอยราซาน 87 ของเราครับผมเดินทางมาง่ายมากเลยไม่ว่าจะเป็น BTS สถานีแบริ่งหรือว่าบริเวณเส้นถนนศรีนครินทร์ครับผมสี่แยกตรงโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับผมใกล้กันนิดเดียวเลย หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ดูใน YouTube อยู่นะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยได้เขาเรียกว่ามีกำลังใจได้พามาดูพามาชมกับรถดีๆแล้วก็โปรโมชั่นดีๆกันต่อไปอีกครับผม โอเคเช่นเคยครับผมเรามาเจอกันเราต้องมาเจอรถพิเศษพิเศษหน่อยนิดนึงแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มาเจอกับปักเนี่ยปักจะพามาเจอกับรถส่วนมากที่จะเป็น รถ Luxury Car หรือว่ารถ E segment หรือว่าออกจะเป็นรถพรีเมียมหน่อยๆครับผมปักจะมาในแนวนี้ได้ว่ามาในสายนี้เลยละกัน แน่นอนครับผมอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังของปักเนี่ยคันนี้เป็นตัว Camry ครับผมเป็นปี 2016 เป็นตัว 2.5 HV ครับผม HV หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบคืออะไรง่ายๆ HV ก็คือ Hybrid นั่นแหละแต่ว่า Toyota เขาใช้ชื่อเรียกของเกรดรุ่นนะครับผม ส่วนมากเขาจะเรียกกันว่าเป็น HV อย่าง CHR HV High หรือว่า Camry HV ธรรมดาหรือ Camry HV Premium ครับผมอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นตัว Camry 2.5 HV CD ครับผมคันนี้เป็นปี 2016 บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยทุกอย่างสวยจริงเนียนจริง รถ เหมือนภาษาเขาเรียกว่าภาษาคนทั่วไปแหละที่เขาพูดเขาเรียกว่าสภาพนางฟ้าตัวนี้ก็คือเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆตัวหนึ่งเลยครับผมถามว่ามันนางฟ้ายังไงปะเดี๋ยวป๊าจะพาไปดูกันครับผม โอเคอย่างแรกเลยนะครับผมอย่างแรกที่ผมเห็นเลยเนี่ยคือเมื่อตอนที่ได้ตัวไอ้เจ้า Camry HV ตัว 2.5 CD ตัวนี้มานะบอกเลยว่าทุกอย่างมาไงเดิมๆเนี่ยกิ๊บๆไม่มีเก็บงานไม่มีอะไรเพิ่มเต็มที่ก็ล้างรถล้างขัดเงาแค่นั้น คือที่บอกว่านางฟ้าก็คือ อ่ะเดี๋ยวพูดสิ่งที่มองไม่เห็นในนี้ก่อนแล้วกันเลขไมล์อ่ะน้อยมาก น้อยมากถ้าสำหรับรถ4ปีนะถ้าเทียบความ make sense ผมถือว่าน้อย แล้วก็ ตัวคุณภาพตัวสีเนี่ยครับผมคุณภาพสีเป็นสีเดิมโรงงานมา ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างหลักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมดูหน้ากระจังดิคุณ ดูรอยต่อนะ ดูเนี่ยรอยต่อระหว่างโคมไฟกับหน้ากระจังอ่ะต่อเป็นดีไซน์เดียวกันสวยงาม มีโลโก้ไฮบริดให้เห็นชัดเจนครับผมสีเป็นเดิมๆเลย กระจังหน้าอะไรทุกอย่างกันชนหน้าสีเดียวกันกับรถหมด ถ้ามองไกลๆนะสำหรับลูกค้าบางท่านที่ดูรถไม่เป็นถ้าเกิดว่าดูรถชนมาเนี่ย หรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุมานะปักต้องบอกเลยว่ารถสีขาวมุกอ่ะคำว่าสีขาวมุกครับผมเป็นสีปราบเซียนที่สุด หนึ่งเป็นสีที่คนเรียกว่าถ้าจะออกเนี่ยต้องขับรถค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดชนมาหรือว่าเคลมมาเนี่ย น้อยที่จริงๆที่จะหาช่างที่ทำได้ดีแล้วแบบว่า มันเหมือนอ่ะมันเหมือนกับสีเดิมโรงงานเนี่ย แต่คันนี้ครับผมไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ ลองมาดูกับตัวจริงก็ได้ว่า สีทั้งคันอ่ะเท่ากันหมด ไม่มีเพี้ยนไม่มีด่างเลย ตัวนี้แพลตฟอร์ม TNGA ของ Toyota ตัวนี้นะ เป็น TNGA ที่คล้ายๆกับตัว Lexus แต่ว่าแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ตีแบรนด์ Toyota ไม่ได้เป็นพรีเมียมแบรนด์เหมือนตัว Lexus ครับผมทุกอย่างเป็นตัวแพลตฟอร์ม TNGA ใช้อันเดียวกันเหมือนกันหมดเลยครับผม ล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 มาให้นะ ตัวไฮบริดส่วนมากใช้ขอบ 17 ไม่ใช่เยอะเกินกว่านี้ครับผม เบอร์เปิดประตูข้างโครเมียม ฟิล์มต้องบอกว่ารถผ่านไป 4 ปีแล้ว แต่ว่าคุณภาพฟิล์มก็ยังดีอยู่ ไม่มีฟองอากาศ ไม่มีขนแมว ไม่มีหลุด ไม่มีพอง ไม่มีอะไรเลย แต่ถึงยังไงฟิล์มพวกนี้เวลาติดตั้งมาจากศูนย์นะเขาจะรับประกันกัน 7 ปี up อยู่แล้วครับผม แต่ผมบอกเลยฟิล์มดีอยู่ ฟิล์มดูค่อนข้างเป็น luxury ก็คือภายนอกเนี่ยดูมืดๆภายในดูใสๆ น่าจะเป็นฟิล์มเซรามิกมา โอเค บ่ะเดี๋ยวเราพาดูอันนี้เดี๋ยวให้กล้อง pan ดูนะ ผมบอกว่ามันเป็นสีเดิม สีเดิมก็คือสีเดิมโรงงานเลยจริงๆ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของตัว Camry 2.5 Hybrid เนาะ สังเกตได้ง่ายโลโก้ชัดเจนครับผม Camry โลโก้ Toyota สีฟ้า Hybrid แล้วก็ไฟท้ายสีฟ้าครับผม Hybrid เนี่ยมันจะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นสีฟ้า ก็บอกเลยว่า ตัว แบตเตอรี่ของ Camry รุ่นนี้นะ เป็นแบตเตอรี่ gen ที่ 3 ของ เรียกว่า generation ที่ 3 ของ Toyota เป็นแบตเตอรี่แบบ nickel metal hydride ก็คือว่าเสียแยกซ่อมเป็นเซลล์เป็นโมดูลได้ การทำงานของแบตนิกเกิลเนี่ย จะทำงานถี่กว่าแบตลิเธียมที่อยู่ในรถอย่างนิสสันนะที่เป็นอีกแบรนด์นั้นเขาจะใช้แบตลิเธียมที่เหมือนกับแบตในโทรศัพท์มือถือ แต่ Toyota เนี่ยจะใช้แบตนิกเกิล การใช้งานต่างกันนะ แบตนิกเกิลเนี่ยคือทำงานติดบ่อยทีบ่อย ติดดับ ติดดับ ติดดับอย่างเงี้ยครับผมมันจะเน้นการทำงานที่บ่อยมากขึ้น เรียกว่าเครื่องยนต์เครื่องน้ำมันเนี่ยแทบไม่ทำงานเลย เครื่องจะทำงานด้วยพลังงานไฟฟ้าซะค่อนข้างมาก อย่างเงี้ยผมเคยใช้อยู่ไปกับบางแสนก็ประมาณ 300-400 เอง ต่อให้เป็นเครื่อง 2,500 นะ ไปนั่ง luxury car นั่งกันไปประมาณ 3 คนถึง 4 คน โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นทางด้านท้ายเนาะด้านท้ายก็อุปกรณ์ทุกอย่างครบๆเดิมๆครับผม ครบๆเดิมๆให้ตากล้องดูตามพวกรอยด้านข้างไม่มีทำสีไม่มีอะไรมานะ สีเดิมโรงงานเดิมกิ๊บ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 เลยดูตามร่องตามรอยตามขอบได้เลยครับผม คันนี้เดิมจริงๆย้ำว่าเดิมจริงๆรถไม่สวยจริงๆมาว่ามาด่าปลั๊กหน้าเต็นท์ได้เลยจริงๆเข้ามาได้เลยสำหรับใครที่ต้องการดูรถสไตล์ผู้บริหารนะหรือว่าสไตล์ครอบครัวที่ค่อนข้างเสริมเรียกว่าเสริมภาพลักษณ์ให้ดีขึ้นนิดนึงผมแนะนำตัวนี้เลยแล้วตัวนี้เป็นสีขาวด้วยขับไปยังไงก็เป็นที่ยอมรับแน่นอน ป่ะเดี๋ยวผมให้กล้องพาดูด้านข้างด้านขวาแล้วกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูในตัวรถกันครับผม โอเคครับผมอันนี้ผมเข้ามาอยู่ในตัว Camry 2.5 ตัว HV ตัว CD เนาะตัวนี้เป็น CD ไม่มีเนมมาให้ ก็คือว่า ออปชันต้องบอกว่าก็เป็นน้องๆตัว HV Premium เลยแหละมันน้องไงบ้างอ่ะเดี๋ยวผมค่อยๆจะเล่าทีละอย่างแล้วกันเนาะอย่างแรกเลยก็ผมมี Memory Seat ให้ Memory ตำแหน่งให้ 2 ตำแหน่งเหมือนกับตัว HV Premium ตัวท็อปสุดของเขาเลย ก็คือว่าเป็นออปชัน ที่มันมาคู่กับเบาะไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้า แต่แตกต่างกันตรงตัว HV Premium คือ HV Premium เบาะตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นปรับด้วยไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดอยากดู HV Premium ที่เราก็มีขายเหมือนกันนะแต่วันนี้เราเอาตัว HV CD ตัว 2.5 มาให้ชมกันก่อน มีระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าครับผมจากเซ็นเซอร์มีระบบ Blind Spot Monitor ที่เตือนจุดอับสายตาเวลารถมาแซงทางด้านหลังนะถ้าเกิดตีไฟเลี้ยวฝืนจะออกไปอีกเนี่ยทั้งที่รถเขาเตือนแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงร้องเสียงเตือนให้มีระบบควบคุมการทรงตัวหรือว่า traction control ให้นะเวลารถเรียกว่ารถเสียหลักรถลื่นไถลเนี่ยครับผมอันนี้มันต่อยอดจาก ABS จะคอยประคองให้รถกลับเข้ามาอยู่ในเลนได้ง่ายขึ้นคือคนใช้อาจจะควบคุมรถได้ง่ายขึ้นครับผม แล้วก็กระจกข้างเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเมื่อไหร่ถ้าที่เข้าเกียร์ถอยนะ กระจกมันจะปรับพับลงมาให้เองอัตโนมัติคือ1คนใช้อะถอยรถได้ง่ายขึ้น วันนี้ผมกระชับให้นิดนึงนะมี cruise control มาให้ครับผมสามารถเพิ่มความเร็วลดความเร็วจากตัว cruise control ตัวนี้ได้เลย ส่วนอันนี้ปุ่มควบคุม multifunction ครับผม อันนี้ multifunction ของตัวหน้าจอแล้วกันเนาะ หน้าจอปังบอกเลยว่าทำมาค่อนข้างสวยมากค่อนข้างสวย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 จริงๆสไตล์ไฮบริดก็เรียกว่าเป็นสีฟ้าอย่างนี้แหละค่อนข้างสวยครับผม มีบอกว่าจะไม่ว่าจะเป็น power mode eco mode หรือว่า CNG อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเหยียบเต็มกำลังเนี่ยเครื่องยนต์กับแบตก็จะทำงานด้วยกัน มันก็จะไปอยู่ในที่ power mode ให้ครับผม โอเค อันนี้จุดขายอีกอย่างหนึ่งเลยนะ อย่างที่วันนี้ผมเคยไลฟ์สดไปแล้วนะ หรือผมพยายามจะบอก ระบบเนี้ยเป็นระบบสำคัญ มันคือระบบ Air Nano E Nano E จะคอยปล่อยประจุลบไฟฟ้าไปในเครื่องปรับอากาศ ไว้คอยยับยั้งแบคทีเรียทำให้อากาศโอโซนในห้องรถเนี่ยสะอาดมากขึ้น มันทำให้healthy มากขึ้นสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเรื่องสุขลักษณะที่มันดีหรือความ healthy หรือว่าคนในครอบครัวของท่านบางครั้งอาจจะเป็นหอบหืดหรือว่าภูมิแพ้ ชาวต่างชาติหลาย ๆ ท่านที่เคยซื้อรถกับผมมาซื้อรถเพราะระบบนี้ Nano E หรือว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ไม่อยากใช้รถยุโรปแล้ว อยากมาใช้รถญี่ปุ่นที่มัน maintenance ง่ายราคาถูกราคาไม่ตกไม่จุกจิก เขาส่วนมากจะมาหารถที่มีระบบเครื่องปรับอากาศ Nano E มาให้ และ Nano E ของ Toyota ส่วนมากมีเฉพาะในตัวท็อปๆสุด ๆ เท่านั้น ในถึงรุ่นจะท็อปนะ แต่ถ้าเกรดรุ่นไม่ท็อปก็ไม่มีให้เหมือนกัน กระจกมองหลังตัดแสงให้ครับผม Wireless Charger มีให้เรียบร้อยนะ ก็บอกว่า Style Luxury Luxury ก็คือ Luxury จริงๆ Airbag นี่ก็มีให้ 7 ใบครับผม มี Seat Ventilator ให้ แอร์เป่าเบาะ เรียกว่าเป่าเบาะเป่าพนักพิง เวลาร้อนๆขึ้นรถมาตากแดดร้อนๆ มีแอร์เป่าหลังคอยช่วยคอยอะไรพวกนี้ให้ คือเรียกว่าเป็นรถที่นั่งสบายอะคุณ ใช้คำว่านั่งสบายประโยชน์ใช้สอยเยอะ เอาใจคนพาไปด้วยได้ง่ายจริงๆ ถ้าสมมุติว่าอยากพาไปกับครอบครัวหรือว่าอาจจะไปกับภรรยาสุดที่รัก หรือว่าพ่อแม่สุดที่รัก หรือว่าคุณปู่คุณย่าเงี้ยผมบอกเลยว่าเอาใจได้ทุกคนเอาใจได้ทุกท่านจริงๆนะ แม้กระทั่งเนี่ยเบาะพนักพิงเบาะเนี่ยครับผมก็ยังปรับจากคนขับได้เลยเรียกว่าเอาใจกันได้ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบ หัวเกียร์คันเกียร์มาแบบลายไม้สไตล์ luxury มากๆเลย บอกเลยว่า luxury luxury จริงๆ ดูหรูดูหรูมีระดับไม่เรียกว่าความสปอร์ตลดลงเลย แต่ว่าความมีระดับอะเพิ่มมาเยอะเยอะเยอะมากจริงๆ อย่างพวก Air Seat Ventilator Cruise Control Memory Seat Blind Spot Monitor อะไรพวกนี้นะ บอกเลยว่าคันนี้ครบเครื่องพิเศษครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 99,000 99,000นะรถ 4 ปีให้เลขไมล์อยู่ที่ 99,000 ผมว่าไม่เยอะเลยแหละ โอเค ถ้าไงเดี๋ยวนี้เสร็จในรถต่อเดี๋ยวเสร็จในรถภายในเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาไปชมต่อหน้าห้องเครื่องแล้วกันครับผมไป่ะ โอเคครับผมอันนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องเครื่องของเรียกว่าน้องน้องลี่นางฟ้าแล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกันเรียกว่าน้องลี่นางฟ้าก็คือเป็น Camry ตัวปี 2016 ตัว HV HV CD สภาพยังนางฟ้าอยู่เลย สีกิฟกิฟทุกอย่าง มันจะนางฟ้าแค่ข้างนอกไม่ได้นะ เดี๋ยวอย่างที่บอกครับผมทุกคลิปเลยว่า รถเนี่ย หัวใจหลักคือห้องเครื่อง ห้องเครื่องไม่มีห้องเครื่อง ห้องเครื่องไม่ดี รถ body ดีไปก็เท่านั้นครับผม มาเรามาดูข้างในกัน โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องเครื่องนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำยาหล่อเย็น มันก็จะมีตัวน้ำยาหล่อเย็นแบตกับตัวน้ำยาหล่อเย็นของหม้อน้ำครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ เห็นไหมมันจะมีตัวอินเวอร์เตอร์ สายสีส้มๆเนี่ยครับผมก็คือ สายของเรียกว่าระบบไฮบริด สายระบบไฮบริดก็จะอยู่ที่นี่ แบตเตอรี่ของ Toyota รับประกัน 10 ปีเต็มนะ ส่วนมากที่ผมเจอแจกขายลูกค้าเป็นหลายท่านเนี่ย และหลายท่านส่วนมากขายรถก่อนเปลี่ยนแบตอีก ใช่ อันนี้ก็คือระบบทางไฮบริดเรียกว่าจัดวางมาค่อนข้างดี แยกกันเลย ค่อนข้างแยกกัน เครื่องอยู่นี่ พวกระบบไฟฟ้าอยู่นี่ ที่ผมบอกว่าดีก็คือถ้าเทียบกับหลาย ๆ แบรนด์นะ หลาย ๆ แบรนด์โตโยต้าเรียกว่าจัดสรรมาได้ดี คือ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะ คือ โตโยต้าส่วนมากครับผมโตโยต้าส่วนมากเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆอ่ะเขาจะไม่ทำนำใคร แต่เขาจะให้คนอื่นทำนำไปก่อน แล้วเขาจะตัดสินใจเอาเทคโนโลยีตรงนั้นเข้ามา เขาจะเจอปัญหาจากหลาย ๆ ที่ แล้วเขาจะมาแก้ไขปรับปรุงและมายัดให้ บอกเลยว่าถ้าโตโยต้าเอาเทคโนโลยีอะไรเข้ามาถือว่าดีจริงๆปากกล้อง insert ตรงนี้ผมเลยสิ เนี่ย พวกฝากระโปรง พวกเพจ พวก number อะไรพวกนี้อยู่ครบเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะ ดูน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีแกะ ไม่มีไขไม่มีอะไรเลย ใช่ น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะ ไม่มีไขไม่มีอะไรเลยนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาสินสอดของน้องลี่กับคนนี้กันดีกว่า โอเคครับ โอเค ก่อนนี้ผมจะมาสรุปราคาเจ้าน้องรี่คันนี้น้องรี่ขาวแล้วกัน ผมมาแนะนำสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้ก่อนแล้วกันครับผมถ้าเกิดว่ามาซื้อรถที่ Perfect Car ของเรานะ อย่างแรกเลยครับผมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงครับผมอันนี้มีให้ 1 ปีเต็มนะ ทั่วประเทศจังหวัดไหนก็ได้ รถพังรถเสียยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดลืมกุญแจในรถ โทรหานี้ได้เลย ลูกค้า Perfect Car เรามีให้หมดคันนี้เรียกว่า WSmart บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนานปีหนึ่ง ส่วนอันนี้ครับผมการรับประกันเครื่องเกียร์ของเราที่เครื่องเกียร์กล่อง ECU ที่เรารับประกันนานสุดถึง 1 ปีเต็มนะ คือต้องบอกว่าเราไม่ได้รับประกันแค่ปากเปล่า เรามี book service ให้ เรามีลายลักษณ์อักษรให้ เรามีการตรวจเช็คความพร้อม 29 รายการก่อนส่งมอบ เรามีการมีลายเซ็นของ sales manager ของเราของหัวหน้าช่างของเรา แล้วก็ลูกค้าตรวจรับรถพร้อมกัน เรียกว่ามาตรฐานเนี่ยก็เหมือนป้ายแดงกันเลยทีเดียวแหละ โอเคครับผม อันนี้คือสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้นะ ส่วนสินสอดของเจ้าตัวนี้ครับผมราคาของ Camry ตัว 2.5 HV CD ตัวนี้ครับผมราคาเปิดอยู่ที่ 767,000 บาท เป็นรถปี 2016 นะ อันนี้เป็นราคาเปิดนะครับผมก็คือราคาขายแหละ ลูกค้าสามารถออกรถ 100 บาทก็ได้ ถ้าเครดิตดีจัดได้ดีจัดได้เต็ม หรือว่าถ้าเครดิตดีจริงๆเอกสารครบจัดไฟแนนซ์รอผล 40 นาทีก็สามารถรับรถกลับบ้านได้เลยครับผมมีสถาบันไฟแนนซ์เนี่ยรองรับอยู่ประมาณ 10 ยี่ห้อนะ 10 ยี่ห้อเลย พิเศษนะครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนมาจากใน YouTube บอกมาจากใน YouTube ผมมีส่วนลดลดให้ไปเลยนะ แต่ว่าต้องมีหลักฐานในการดู YouTube มาแล้วครับผมลดให้ไปเลยทันที 30,000 บาทครับผมเหลือแค่737,000 บาท ย้ำนะ 737,000 บาท 3,000 บาทนี้ผมก็ไม่เก็บค่าจัดค่าโอน ไม่เก็บอย่างอื่นมันหัวมาโปเพิ่มนะ ผมให้ไปเลยให้เรียกว่าใจแลกใจเลย คือคันนี้รักมากจริงๆ เป็นคนที่แบบดูรีวิวมันมาหลายรอบแล้ว นั่งเล่นอยู่กับมันมาหลายรอบแล้วครับผมถ้ามาพิเศษกับคันนี้นะ ผมให้ส่วนลดทันที 30,000 บาท ใช้ราคาตัวรถอยู่ที่ 737,000 บาท รับรถกลับบ้านได้เลยครับผม เห็นไหมดูอย่างบนถนนดิคันนั้นเขาก็ยังมีอยู่เลยอ่ะ เห็นไหมอยู่บนถนนหล่ออย่างนี้เฟี้ยวอย่างนี้เลยนะตัวเดียวกันเลยครับผม โอเคครับผมถ้าไงวันนี้หมดเวลาไปแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าปักจะพามาชมกับ Luxury Car ยังไง หรือว่า Premium Car ตัวไหนเนี่ย ผมฝากติดตามให้หน่อยนะ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อย หรือว่าถ้าใครใจร้อนสายด่วน นี่เบอร์ตรงนี้ได้เลย โทรมาติดตามตรงนี้ได้เลยครับผม ยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ